เจ้าที่แสนเฮียน ค่ำคืนในหมู่บ้านเล็กๆ ริมชายป่าอีสาน เสียงหมาเห่าหอนดังเป็นระยะ ลมเย็นพัดเอากลิ่นดินชื้น และกลิ่นเหม็นคาวเหมือนเลือดสดลอยมากับอากาศ หมู่บ้านแห่งนี้มีพื้นที่รกร้างผืนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่ตอนกลางวัน พื้นที่นั้นมีต้นโพใหญ่สูงชะลูด รากโอบรัดพื้นดินจนปูดโปน ด้านหน้ามีศาลเจ้าที่ไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งเอียงๆ มีเศษผ้าขาดหลุดลุ่ยผูกอยู่รอบเสา คนเฒ่าคนแก่เล่าว่าศาลนี้มีเจ้าที่สุดเฮียนสิงสถิตอยู่ แต่เดิมตรงนี้เป็นลานกว้างที่ใช้ประกอบพิธีบวงสรวง และเคยมีคนตายอย่างเป็นปริศนาหลายรายในอดีต บ้างว่าถูกของ บ้างว่าผิดครูอาถรรพ์ เมื่อวิญญาณเหล่านั้นสงบลงไม่ได้ จึงรวมตัวกันอยู่กับเจ้าที่เก่า กลายเป็นอำนาจที่น่ากลัวและหวงถิ่น เรื่องเริ่มที่สมพร สมพรเป็นหนุ่มวัย 30 กลางๆ ที่เพิ่งย้ายจากตัวเมืองมาซื้อที่ดินติดชายป่า เขาตั้งใจจะสร้างบ้านและทำสวน เพราะอยากอยู่เงียบๆห่างไกลความวุ่นวาย แต่ที่ดินผืนที่สมพรได้มานั้น ครอบคลุมถึงพื้นที่ศาลเจ้าที่พอดี ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านมาดูที่ เขาก็เตือนเสียงเข้ม ไอ้หนุ่ม ที่ตรงนี้มันไม่ดีดอก เจ้าของเก่าก็ตายผูกคอตรงโพนี่แหละ สมพรหัวเราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าหลอกคน เขาไม่เชื่อในผี และยิ่งไม่คิดจะหลีกเลี่ยงพื้นที่นั้น เพราะศาลเก่าๆกับต้นโพนั้นอยู่ตรงกลางที่พอดี หากไม่รื้อก็จะบดบังวิวบ้านใหม่ของเขา คืนแรกของการรบกวน หลังจากเริ่มรื้อศาลในตอนบ่าย ช่างไม้ที่สมพรจ้างก็รู้สึกขนลุกอยู่ตลอด หนึ่งในนั้นพูดว่าเหมือนมีคนยืนมองจากเงาต้นโพ แต่สมพรตัดบทให้ทำงานต่อ คืนนั้นสมพรนอนอยู่ในบ้านพักชั่วคราวที่เพิ่งสร้าง เสียงลมพัดหวีดหวิวเข้ามาตามช่องหน้าต่าง เขาฝันว่ามีหญิงชราผมขาวยาวลากพื้น นั่งอยู่ปลายเต็ง จ้องเขาด้วยตาแดงก่ำและพูดด้วยเสียงแหบต่ำ มึงมาขวางกูทำไม ที่นี่ของกู สมพรสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมทั้งตัว หัวใจเต้นแรง เสียงหมาเห่าดังขึ้นพร้อมกันทั่วหมู่บ้าน เหมือนรับสัญญาณบางอย่าง เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ฝันร้าย เหตุร้ายต่อเนื่อง วันต่อมา ช่างไม้คนหนึ่งมือบาดลึกจากเลื่อยโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่จับงานมาทั้งชีวิต อีกคนหนึ่งตกจากบันไดเพราะรู้สึกเหมือนมีใครมาผลัก แม้จะไม่มีใครอยู่ใกล้ ทั้งหมดลาออกทันทีไม่กล้ากลับมาทำต่อ ทิ้งสมพรไว้ลำพัง สมพรตัดสินใจรื้อศาลด้วยตัวเอง เขายกค้อนเหล็กขึ้นจะทุบเสาไม้ แต่ค้อนกลับหลุดมือกระเด็นมาตีขมับเขาเลือดไหล เขาสบถเสียงดัง และในจังหวะนั้นเอง เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากใต้ต้นโพ เหมือนเสียงคนแก่หัวเราะเยาะ